ผิดอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จนะคะนั่นก็คือคนเราพยายามที่จะให้เรื่องข้างนอก สถานการณ์ภายนอก ผลลัพธ์ภายนอกมาประทับตราหรือมากำหนดตัวตนและคุณค่าของตัวเรานะคะ จริงๆแล้วมันกลับกันเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณจะต้องเป็นในสิ่งที่คุณต้องการเป็นก่อน คุณถึงจะมีในสิ่งที่คุณต้องการมีได้ค่ะ พูดง่ายๆคุณต้อง being being ก่อน คุณถึงจะ having ค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณ being แล้วคุณก็จะ doing ก็คือทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ความผิดของเราหรอกค่ะ เราถูกโปรแกรมมาตั้งแต่เด็ก ๆ ว่า ถ้าหากว่าเรายังไม่มีก็แสดงว่าเรายังไม่ใช่ เรายังไม่พอ ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้รับการยอมรับ แสดงว่าเราอะยังไม่มีคุณค่า และถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จ แสดงว่าเราเป็นคนธรรมดา แต่ในความเป็นจริงนะคะ จิตใต้สำนึกเนี่ยทำงานตามสิ่งที่คุณเป็นค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว จิตใต้สำนึกก็จะทำให้คุณลงมือทำแบบที่คนประสบความสำเร็จลงมือทำค่ะ ครูอธิบายในแง่มุมของพลังงานง่ายๆนะคะ ตัวตนที่คุณเป็นหรือ being ของคุณน่ะมันคือตัวสร้าง สร้างอะไร สร้างคลื่นพลังงานค่ะ ส่งออกไปเป็นความถี่ค่ะ และดึงดูดพลังงานที่เท่ากันความถี่เดียวกัน เรื่องนี้นะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ไม่เคยเข้าใจลึกซึ้ง บางคนอ่านหนังสือระดับโลกอย่าง The Secret ก็ดีใจอยู่พักหนึ่งแต่พอเอามาลงมือทำทำไมเรายังทำไม่ได้ หรือกฎแรงดึงดูดมันใช้ไม่ได้กับเรา ไม่ใช่นะคะกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันทำงานเที่ยงตรง ตรงเป๊ะๆเลยค่ะ ตรงแบบตัวคุณเป็นยังไง ส่งความถี่ยังไง ดึงดูดแบบนั้นเป๊ะเลย ครูอธิบายไว้ละเอียดในแบบที่จะทำให้คุณเข้าใจง่ายๆเลยค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ Subconscious Rich มั่งคั่งจากภายใน เมื่อจิตใต้สำนึกคือแรงดึงดูดตัวจริง แล้วคุณเทรนมันได้ค่ะ ในนี้นะครูพูดตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ ว่ารหัสจิตใต้สำนึกมายังไง แล้วไปต่อกันที่ว่ามันอยู่ในจิตใต้สำนึกคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมันทำงานยังไง และคุณจะเปลี่ยนมันยังไง และคุณจะส่งความถี่ออกไปยังไง ละเอียดมากนะคะ เรียกว่าหนังสือเล่มนี้สร้างคนใหม่หนึ่งคนเลย หรือพูดง่ายๆ เปลี่ยนคุณเป็น the best version เวอร์ชันที่คุณต้องการเป็นเลยค่ะ แค่คุณเปิดใจอ่านมันให้เข้าใจอะแล้วมันอ่านง่ายมากนะ คนส่งข้อความกลับมาบอกครูเยอะมากว่าครูเขียนมีแต่เนื้อเนื้อเน้นๆ แล้วรวบรวมเอาความรู้ของปรมาจารย์ระดับโลกนะคะ Warren D. Wattle Neville Goddard แล้วก็อีกหลายคนนะคะที่อยู่ในนี้ มีเรื่องของศาสนา เรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้าของพระเยซู และศาสนาอิสลามที่สอนตรงกันด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ครูเขียนตามหลักสัจธรรมเพียวๆเลยค่ะ และหนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่ชาตินี้คุณต้องอ่าน ถ้าคุณอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีความสุขและประสบความสำเร็จจริงๆ หนังสือราคา 1,290 นะคะ เป็นราคาที่เกินคุ้มคุ้มจริงๆสำหรับชีวิตชีวิตหนึ่งของคนเรา ไม่แค่นั้นนะคะ ครูทำคลาสเรียนออนไลน์ คลาสเรียนนี้เป็นคลาสที่อธิบายละเอียดยิบเลย แล้วก็มีตัวอย่างที่ไม่สามารถออกสื่อได้ เป็นตัวอย่างที่อธิบายให้คุณเข้าใจอย่างชัดเจนจริงๆ และคุณนำมันไปทำได้เลย เป็นแบบ framework เลยเป็น framework ที่คุณเอาไปทำได้เลย คลาสออนไลน์ราคา 49,000 บาทนะคะ ใครดูคลิปนี้อยู่คุณโชคดีมากค่ะ เพราะวันนี้คุณได้ทั้งคลาสและหนังสือในราคาแค่ 2,990 เท่านั้นค่ะ 50 คนสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ขอให้โชคดีได้ How to เปลี่ยนรหัสจิตใต้สำนึกเซตนี้ทุกคนนะคะ ใครสนใจพิมพ์ CF แพ็คคู่เอาไว้ได้เลย หรือสนใจเฉพาะหนังสือก็ 1,290 ค่ะ